มาดูเรื่องผู้กองผู้กองแคทนิดเดียวนะครับสั้นๆอ่าสั้นๆสั้นๆนะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายคือมันมีประเด็นเพราะว่า
ผู้กองแคท
ผู้กองแคทซึ่งก็เป็นที่โด่งดังใน โลกของข่าวสารนะครับเธอก็รับราชการเติบโตอย่างรวดเร็วนะปีปีเลื่อนขั้นปีเลื่อนขั้นปีเลื่อนขั้นอะไรต่างๆนี่คนก็งงโอ้มากันยังไงเนี่ยขึ้นทางด่วนกันมาเลยนี่นะครับ
<laughs> ครับ อ่า เร็วเกินเร็วเกิน เร็วเกิน
แล้วก็มาดังอีกทีนึงคือมีหนังสือขอตัวไปช่วยราชการจากประธานรัฐสภา
อ่าใช่
คุณวันนอร์จากปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษขอมาช่วยที่สภา
อ้าวตอนแรกบอกลาออกแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ่อทีนี้ล่าสุดเนี่ยนะล่าสุดนะเอาความเคลื่อนไหวก่อน ผู้กองแคทเนี่ย เมื่อวานนี้เขาออกมาโพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก บอกว่า มีคำสั่งย้ายไปเป็นปลัดแต่เจ้าตัวไม่เคยเห็นคำร้อง
อืม
ไม่เคยเห็นคำร้องขอและไม่ได้สมัครใจขอย้ายไปที่ไหนคนออกคำสั่งนี้จะว่ายังไง
อ่า
นะอันนี้เรื่องหนึ่งและจากนั้นวันเดียวกันนะครับก็ได้ยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมการปกครองเพื่อขอลาออกจากราชการโดยให้เหตุผลว่าประสงค์ที่จะไปประกอบอาชีพอื่นนะทีนี้ วันนี้เองเนี่ยนะครับทางปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ยอมรับว่ามีการยื่นหนังสือ
นี่นะครับหนังสือนี่นะฮะ
ลาออก นะได้มีการยื่นหนังสือลาออกแล้วจริงๆ
ลงวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่า ส่วน อธิบดีกรมการปกครองจะเซ็นหรือยังเนี่ยท่านปลัดยังไม่ทราบ
ครับ
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยนะครับอดีตกกตก็ได้ออกมาโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก บอกว่าการลาออกราชการเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างสรุปคือว่า มันมีผลนะคือหนึ่งเนี่ย การลาออกราชการต้องยื่นหนังสือล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสามสิบวันโดยผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจบรรจุแต่งตั้งสามารถยับยั้งก็ได้เพื่อประโยชน์ราชการนะยกเว้นเป็นการลาออกเพื่อไปสมัครสส
อ่าครับ
การลาออกที่ยื่นหนังสือลาออกไม่น้อยกว่าสามสิบวันสามารถทำได้หากมีเหตุผลจำเป็น
อืม
ระหว่างยื่นหนังสือลาออกและรอการอนุมัติผู้ยื่นหนังสือลาออกยังต้องมาปฏิบัติหน้าที่
อ่าครับ
ราชการตามปกติแต่อาจใช้สิทธิ์ลากิจได้
อ๋อ
อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากหยุดไปเฉยๆเนี่ยและยังไม่ได้อนุมัติเนี่ย
อ่า
นะหรือไม่มาปฏิบัติราชการถือว่าขาดราชการถ้าขาดต่อเนื่องเกินสิบห้าวันผิดวินัยร้ายแรง
อ่าครับ
นะครับ แต่ประเด็นมันมีประเด็นข้างเคียงนิดเดียว
ครับ
คือที่คุณผู้กองแคทมาโพสต์ ว่า มีคำสั่งย้ายไปเป็นปลัด คือก่อนไปเป็นปลัดเนี่ยเธอเป็น อะไรนะเป็น เจ้าหน้าที่นะ นักประชาสัมพันธ์กลุ่มงานประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการกรมการปกครองแล้วแล้วยี่สิบสี่กันยาถึงขยับไปเป็นปลัดอำเภอเมือง ที่ศรีสะเกษ นี่พอ เมื่อวานนี้มาโพสต์บอกว่า มีคำสั่งย้ายเป็นปลัดเจ้าตัวคือตัวเธอเนี่ยนะ
อืม
ไม่เห็นคำร้องขอและไม่ได้สมัครใจขอย้ายไปไปที่ไหนคนออกคำสั่งจะว่ายังไง ก็เลยมีคนเขาสงสัยว่าเอ๊ะเป็นข้าราชการเนี่ย เวลาจะย้ายข้าราชการเนี่ยผมย้ายผมผมเป็นผู้บังคับบัญชาพี่โต้งเนี่ยนะ
ครับ
ย้ายจากผบ.กรมนี้
อืม
นะกรมที่หนึ่งไปอยู่กรมที่สอง
อืม
อยู่จังหวัดสุรินทร์อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คุณโต้งบอกเอ้ยคุณก้องคุณมาย้ายผมได้ไงผม ผม ไม่ได้สมัครใจไปได้เหรอ
ไม่ได้ ได้ดิ
ฮะ
คือย้ายมันมีเอ่อหนึ่งเราเราขอเองใช่ไหม
อ่า
ขอย้ายตัวเองแต่มันต้องมีอัตราแลกเปลี่ยนนะ
คือไอ้ปลายทางเขาต้องรับเขาต้องรับเราเออ
ต้องมีคนมาแทนเราอ่ะ ไปทางต้องรับด้วย แล้วเราเนี่ยก็ต้องทำตามระเบียบนะครับที่ต้องยื่นไปก่อนเพราะมันจะต้องมีคำสั่งสามสิบวันเนี่ยเอาไว้ง่ายมันต้องมีการไปตรวจสอบว่าไอ้นู่นไอ้นี่มีปัญหาไหมอะไรไหม
เราต้องไปดูดูตำแหน่งที่ว่างด้วยอะไรด้วย
อ่าอย่างอย่างกรณีลาออกเนี่ยตอนที่ผมออกจากอสมทเนี่ยเขาจะไปเช็คแล้วว่าเรามีหนี้อยู่หรือเปล่า
อืม
<laughs> ถ้าถ้าเรามีหนี้อยู่ก็ไม่ให้ออกนะครับด้วยความเคารพนะครับแต่บังเอิญไม่มีก็เลยลาออกได้แล้วใช้สิทธิ์สามสิบวันเรามีสิทธิ์ใช้
อืม
การลาป่วยก็ได้ลาป่วยถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะได้ครั้ง ต่อเนื่องครั้งหนึ่งไม่เกินสามวันเป็นการป่วยฉุกเฉินนะครับแต่ถ้าเกิดป่วยอย่างอื่นเนี่ยใช้สิทธิ์ลาพักร้อนได้สิบห้าวัน
อืม
สิบห้าวันเดือนหนึ่งทำงานแค่ยี่สิบวันนะครับท่านผู้ชมครับในระบบราชการเพราะฉะนั้นลาสิบห้าวันมันก็จะหมดแล้วอะ
ไม่ไม่ประเด็นเมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงที่ว่า
อ่า
คือคุณจะมาโพสต์ว่า มีคำสั่งย้ายไปเป็นปลัดแต่ดิฉันไม่เห็นคำสั่งเลยดิฉันไม่ได้สมัครใจขอย้ายไปเป็นปลัดที่ไหนใครออกไม่ใช่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
มันเหมือนกับว่าคุณ ผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่
อ่า
คุณเป็นผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ผมเป็นปลัดกระทรวงผมย้ายคุณไปเป็นผู้ว่าจังหวัดสตูลคุณบอก ใครใครใส่คำสั่งนี้
ไม่อยากไป ไม่ได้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 
ผมอยากจะอยู่เชียงใหม่ต่อ
ข้าราชการคือข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เออ นะ
ท่านสามารถทำงานได้ทั่วประเทศไทย
นะ
จะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคำสั่งย้ายก็คือย้ายพี่จำพี่พี่ฟองได้ไหม
อ่าอ่าอ่าอาเจ๊ฟองอ่าอ่า
ฟองสนานจามอนจันทร์ อ่าตอนที่เกิดเรื่องทักษิณขึ้นมาใหม่ๆตอนนั้นเนี่ย
แกอยู่สวทใช่ไหม
อยู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเป็นนักข่าวจัดรายการตอนเช้ากับพี่เอ่อใครอ่ะ
อ่าเนี่ย
พี่ไทยพี่ไกด์อ่ะ สุริยง
อ่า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 
อ่าเขาจัดรายการตอนเช้ากันอยู่วันดีคืนดีทักษิณย้ายฟองสนานกลับบ้านที่ชัยภูมิหนองบัวระเว
อ่า อ่าอ่า
พี่ปองไปไหมไป ฉันไม่สน <laughs> ขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตหยิบนินทานิดนึง
นะ เออ นี่ก็เลยทำให้ณเดชน์งงว่ะ
<laughs> งงเลย
ณเดชน์หรือว่าคุณพัฒนาเดชอาสาสรรพกิจเนี่ยนะครับก็ได้โพสต์
อ๋อ
เฟซบุ๊ก แล้วก็แคปข่าวนี้มานะครับ
ครับ
รอณเดชน์บอกว่าไม่เคยสนใจข่าวคราวนี้ เพราะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องด้วย แต่เช้านี้เห็นหลายสื่อพาดหัวข่าวแล้วงงมาก เธอรับราชการมาจนมียศสูงตำแหน่งสูงเธอคิดว่าการที่มีคำสั่งย้ายข้าราชการต้องขึ้นอยู่กับเจ้าตัวคนที่ถูกย้ายร้องขอและสมัครใจอย่างนั้นหรือ
อืม เฮ้ย
หรือตลอดเวลาที่เธอย้ายไปโน่นโยกมานี่เป็นเพราะเธอร้องขอและได้ตามที่ขอมาตลอดอย่างนั้นหรือ
อืม
ณเดชน์บอกบอกตรงๆว่ากูงง
งงกูก็งงเอา
<laughs> นะ
พี่พี่งงผมก็งงด้วยเอาเอาสิครับ
เออ นี่นะคือเคสนี้นะความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่า คนเขาตั้งคำถามกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะนะ
อืม
ว่ามายังไงไปยังไง
มาเร็วไปเร็ว
เอออะไรแบบนี้นะครับ
นะ